พักไม่ได้
นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มาดูนะครับการเตรียมวัตถุดิบอาหารไก่ไข่นะครับ ก็จะมีผักบุ้งสับตำลึงสับ มีหญ้าขนสับนะครับ แล้วก็มี
แล้วก็วรเพชร
บอระเพ็ดอ่าบอระเพ็ดสับนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังสับอยู่นะครับ เดี๋ยวพอสับเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการผสมกันนะครับผมสักครู่ครับ
กดลำโพงกดเลย
เอาครับเอาครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการผสมอาหารไก่อินทรีย์นะครับ นะครับ เอามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะมีนะครับอย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นหัวอาหารนะครับ หัวอาหารนี้เราใช้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ของสัดส่วนทั้งหมดนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นปลายข้าวนะครับ อย่างที่สามก็จะเป็นข้าวโพดบดนะครับอ่าอย่างที่สี่ก็จะเป็นผักนะครับ ที่เราสับเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีตำลึงผักบุ้งมีหญ้าขนนะครับอ่ะเราก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็จะมีสมุนไพรนะครับ มีบอระเพ็ดนะครับบอระเพ็ดสับใส่ลงไปนะครับ ให้ไก่จะได้เจริญอาหารนะครับอ่าแล้วก็จะมีอ่าข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือกนี่ก็จะทำให้ไก่ไข่มาสีแดงนะครับนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ข้าวเย็นนะครับข้าวเย็นที่เรากินเหลือนะครับ เราก็เก็บเอาไว้นะครับผสมเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหยวกนะครับหยวกอ่อนที่เราสับเตรียมไว้แล้วนะครับเราก็จะใส่เข้าไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะคลุกเคล้าวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน
อย่าย่ามอง
นะครับ นะครับ ก็เคล้าไปแบบนี้นะครับ ครับก็เคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า มี วัตถุดิบหลายอย่างครับ ก็จะเป็น สมุนไพรเป็นผักเป็น เอ่อ ธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ ก็จะเป็นอาหารไก่อินทรีย์นะครับ โอเค เนี่ยครับได้แล้วครับ อ่านะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูนะครับการเตรียมน้ำนะครับ น้ำเราก็จะใช้สมุนไพรเหมือนกันนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เอ่อเขาเรียกฟ้าทะลายโจร แบบผงนะครับ อ่าเราก็ใส่ไปหนึ่งช้อนนะครับ ฟ้าทะลายโจรก็ป้องกันโรคเอ่อระบบ ทางเดินหายใจของสัตว์ได้นะครับ เช่นหวัดต่างๆอ่าแล้วนี่ก็เป็นวิตามินนะครับ วิตามินก็ ช่วยในเอ่อ ให้ไก่เนี่ยสดชื่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เติมน้ำเข้าไป
เต็งบอกเลย
เอาเลยยัง อ่านะครับ นี่เราก็ใช้อาหารนะครับ ที่เราผสมเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาให้อาหารไก่กันนะครับ ในเช้านี้นะครับ นี่นะครับ ไก่ก็ จะชอบกินมากนะครับ อาหารสูตรอินทรีย์นะครับ
น่องมันน่ากินมาก
ตอนนี้นะครับ ไก่ก็มีประมาณร้อยสามสิบตัวนะครับ ก็ ใช้อาหารประมาณสองถังครับ ต่อต่อมื้อนะครับ วันหนึ่งก็ประมาณสองครั้งครับ เช้าเย็น ไก่ก็จะ สมบูรณ์นะครับเพราะได้รับเอ่อสมุนไพรนะครับได้ อาหารจากธรรมชาตินะครับ